สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อ้อยพาเพื่อนๆมาที่จังหวัดเลยนะคะ ได้พาเพื่อนมากราบพระขอพรที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็มาถึง ภายในวัดแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มากราบพระขอพรก่อนเป็นอันดับแรก ก็จะถ่ายเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกในช่อง YouTube เล็กๆนะคะ ก็เป็นภาพฝาผนังที่บอกเล่าเรื่องราวของศาสนาพุทธ ได้งดงามมากนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นภาพแกะสลักเป็นไม้นะคะต้องทำได้สวยงาม อันนี้เป็น มุมที่เราชมวิวนะคะของวัดเหมือนคล้ายๆหน้าต่าง แต่ปล่อยไว้ให้เราได้ชมวิว เมืองได้สวยงามมองเห็นวิวภูเขาได้สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพแกะสลักด้วยไม้นะคะ ก็พี่อ้อยก็อาจจะถ่ายไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่ากล้องมันก็ประมาณนั้น อันนี้ก็พี่อ้อยตามความเชื่อพี่อ้อยมาขอโชคขอลาภจากพระสังกัจจาย แล้วก็เอากระเป๋าเงิน มาเบขอเงินขอโชคขอลาภจากพระสังกัจจายนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆก็พี่อ้อยก็นำภาพบรรยากาศประมาณนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะก็อาจจะไม่สวยงามลงตัวเท่าไหร่ เหมือนช่อง YouTube อื่นๆเขาก็ พอดูได้นิดหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรจะคอมเมนต์ติชมในคลิปนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ จะให้พี่อ้อยแก้ไขปรับปรุงหรือว่าทำอะไร ถ้าพี่อ้อยทำได้พี่อ้อยก็จะทำถ้าทำไม่ได้พี่อ้อยก็จะตอบคอมเมนต์เพื่อนๆไปนะคะ เพราะว่าช่องเล็กๆของพี่อ้อยก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรที่ถ่ายทำที่ดีเลิศอะไรนะคะ แค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวราคา ก็ประมาณ 5-6 พันแค่นั้นเองก็ใช้ติดต่องาน แล้วก็ถ่ายคลิปก็อาจจะไม่สวยงาม ก็ต้องขอโทษขออภัยถ้าภาพมันไม่สวยงามนะคะ ก็ อาจจะสั่นอาจจะนี่พ่อพี่อ้อยไม่ได้มีไม้กันสั่นนะก็พี่อ้อยถ่ายธรรมดา ก็ต้อง ไม่รู้มันจะ พอดูได้เนาะเพื่อนๆเนาะพี่อ้อยก็มาทำบุญนี่แหละค่ะตามกำลังทรัพย์ก็มากราบพระขอพร ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่อ้อยด้วยนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป พี่อ้อยก็จะตามไปหาเพื่อนๆถึงบ้านทุกคนนะคะ แต่จะช้าหน่อย แต่ก็จะไป หาเพื่อนทุกบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่พี่อ้อยนำมาฝากนะคะวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง ล้อมรอบด้วยธรรมชาติภูเขาโอบล้อมด้วยภูเขาวิว ต้นไม้ภูเขาซึ่งสดชื่นแล้วก็เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ อยู่บน เนินเขานิดๆไม่สูงมากนะคะ เดินขึ้นมานะคะ อันนี้พี่อ้อยก็กราบพระขอพรนะคะ ก็จะท้ายๆคลิปแล้วมั้งนี่ก็ เพื่อต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป
งามแฮง
ทั้งๆที่พี่อ้อยยังไม่ได้ไปหาเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็น่ารักมากนะคะ มาชมคลิปให้พี่อ้อยก่อน แต่พี่อ้อยสัญญาว่าจะไปหาเพื่อนทุกบ้านนะคะ ท้ายๆคลิปแล้วพี่อ้อยจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆมันจะยาวไปแล้วก็จะทำให้เพื่อนๆเบื่อแล้วก็ชม พี่อ้อยขอขอบพระคุณมากนะคะ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ